สวัสดีครับผมอ้าววันนี้ไม่ได้มาขายของนะครับ วันนี้จะมีเรื่องมาสอบถามเพื่อนๆนะครับว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยเพื่อนๆเสียค่าถุงยางอนามัย แล้วก็เจลหล่อลื่นเนี่ยเท่าไหร่หนึ่งเดือนเนี่ยครับ เพื่อนๆตอบกันมาได้เลยครับผม แล้วจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราขอถุงยางอนามัยแล้วก็เจลหล่อลื่นเนี่ยได้ฟรีเลยครับผม นี่เลยครับผม testbkk ครับส่งมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ในนี้ก็จะเป็นถุงยางอนามัยแล้วก็เจลหล่อลื่นนั่นเอง อ่ะ เสียงเนี่ยไม่ตรงกับวิดีโอเลยงงเหมือนกันครับ คือตอนถ่ายเนี่ยฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง นี่เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นเจลหล่อลื่นนะครับ อ่ะต่อไปก็จะเป็นถุงยาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กล่องครับผม อันนี้จะเป็นรุ่น Featherlight ครับผม ขนาดเขาจะมีให้เลือกเลยว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นการ์ดครับของ testbkk เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนี้ครับผม อ่ะได้มาแล้วครับ ก็จะเป็น Durex ครับผม เป็นเจลหล่อลื่นครับผม รุ่น Feel Pleasure Gel ครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูวิธีการขอนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ Twitter หรือว่า Facebook ของ testbkk ได้เลยครับผม ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของ testbkk ได้เลยครับ testbkk ดอท org นอกเหนือจะมีถุงยางแจกฟรีแล้วเนี่ย สามารถกดจองตรวจเลือดฟรีได้ด้วยครับผม กดลิงก์ไปที่ Facebook หรือว่า Twitter ได้เลยครับ เข้ามาที่ Twitter ของ testbkk ครับผม ในนี้จะมีข้อมูลในการลงทะเบียนของแต่ละเดือนนะครับ อันนี้เป็นหน้าเพจของ testbkk ใน Facebook ครับ ไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะครับ